เป็นอะไรผู้สาวซ้ำน้อย เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ วันนี้อากาศร้อน น้องสุดหมีเฮอพยายามให้นั่งค่ะ แต่ว่าต้องพิง เมื่อก่อนเขาจะนั่ง แม่นั่งเองได้โดยที่ไม่ต้องพิง แต่ตอนนี้ต้องมีหมอนให้พิง พิงข้างหลังให้ แต่พยายามที่จะไม่ให้มือเท้าพื้นค่ะ เพราะว่าถ้านั่งพับเพียบมือก็จะเท้าพื้น ก็ตรงนี้ก็จะเจ็บๆ เบิ้งดูเบิ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเจ็บๆ อันนี้ก็นั่งแบบนี้ก็ดีหน่อย นั่งคอยทานข้าวค่ะวันนี้ ฟื้นไข้ก็จะไม่ค่อยอ้าปาก ก็จะอมข้าว เดี๋ยวไปเตรียมอาหารมื้อเย็นให้แม่ค่ะ อาหารเหลวค่ะ ถ้าแม่มีอาการไม่อ้าปาก หรือกินไปแล้วก็อม ลูกสาวก็ต้องมาเตรียมอาหารเหลวให้ วันนี้จะมีใบชูรสนะคะ สีเขียวๆ เอามาต้ม มีวันนี้มีผักก็จะเป็นใบชูรส แล้วก็มีผักกาดขาว มีตับไก่ มีเนื้อไก่ มีเนื้อปลาค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ อันนี้คือใส่รวมกันเสร็จแล้วก็ไปปั่น ปั่นก็จะมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าจะต้องใส่สลิง ฉีดเข้ากระพุ้งแก้มค่ะ ถ้า ถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะ ถ้าฟื้นไข้ แม่จะไม่ยอมอ้าปาก ไม่ยอมเคี้ยว เราก็ต้องให้กินอาหารเหลว ซึ่งสารอาหารจะครบถ้วนกว่าที่กินที่เขาเคี้ยวได้นะนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้แม่กินอาหารเหลวแล้วค่ะ อยากให้เขากินได้ด้วยตัวเองมากกว่า อยากให้แม่เคี้ยวจะได้บริหารกราม แล้วก็จะได้รสชาติของอาหารด้วย ถ้าแบบนี้ก็เราก็จะไม่ ไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะค่ะ ก็ใส่เกลือไอโอดีน แค่นั้นเองค่ะ แต่ไปดูค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงกินอาหารเหลว ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะของสาวน้อย เตรียมพร้อม หนึ่งแก้วค่ะ <coughs> เตรียมสลิงแล้วก็มียาพาราเซตามอลด้วยสองเม็ดจ้ะ เบ๊กินข้าวนะ ทานข้าวแล้วสาวน้อย ไม่เห็นหน้าลูกสาวค่ะ ตั้งกล้องไว้ เห็นแต่ขาลูกสาวนะคะ <laughs> เราดัดแปลงไปตามวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่นั่งกับพื้น ลูกเองก็ต้องนั่งกับพื้นด้วย แต่ว่า <coughs> ความที่ลูกสาวเป็นคนตัวกลมนะคะ <laughs> ก็เลย ก็เลยนั่งกับ นั่งกับพื้นไม่ได้ ก็เลยต้องให้แม่นั่งสูงกับแม่นิดนึง เห็นไหมนะ มากินข้าว ได้เวลากินข้าวแล้วเบ๊วันนี้กินอาหารเหลวนะจ๊ะสาวน้อย อาหารเหลวนะเบ๊นะ จ้ะ ค่อยๆนะ กลืนนะ กลืน <coughs> กลืนนะ อย่าอมนะ อย่าอมนะ เบอย่าอมนะ อ่า นี่ขนาดอาหารเหลวเบก็ยังละอมอ่ะเร็วกลืน กลืน เก่งเก่งเก่ง <coughs> นี่แหละค่ะวิถี วิถีชีวิต เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล <coughs> แต่เราก็พยายามที่จะดัดแปลง อยากให้แม่ได้กินข้าวค่ะ เพราะถ้าแม่กินข้าวได้ก็น่าน อมเบะ เดี๋ยวเธอ <coughs> กลืนได้ไหมเรา กลืนนะเบะนะ เบิ่งกินเธอเอ้ยเบิ่งด้วยนะ กินเธอเอ้ยเบิ่งดู กินเธอคนอื่นเบิ่งดูว่าเบะกินเบะกินข้าวได้ กลืนนะ อืม เก่ง <coughs> กลืนนะ อย่าอมนะ อืม <coughs> อย่าอม เห็นไหมคะนี่ขนาด เป็นอาหารเหลวก็ยังอม อย่างนี้แน่ อย่าอม อ่ะเร็ว <coughs> เดี๋ยว กลืน กลืนก่อน <coughs> กลืนแล้วบอหัน อย่าอม เอเธอรู้มีความสุขดู เอเธอรู้มีความสุขดู อ่า โอเค อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อืม อย่าคาเว้ากลืน อย่าคาเว้ากลืน อืม อย่าคาเว้า อย่าคาเว้ากลืนซะก่อน <coughs> กินเธอเอ้ยเบิ่งด้วยนะ เอ้ยลมเบิ่งอยู่นะ เบิ่งเบกกินข้าวอยู่นั้น เอ้ยลมเบิ่งเบกกินข้าวอยู่นั้น พี่สาวซื้อขาตั้งกล้องให้แล้วค่ะ สบายแล้ว <coughs> อ่ะกลืน อ่ะนะ พร้อม หนึ่ง สอง สาม กลืน หนึ่งสองสาม หุบปะหุบปะสักก่อน อืม เด็กขืน อืม อืม เก่งนะ เก่ง <laughs> เรียบร้อย นี่สกปรกอยู่บนนี้นะเบ้ย ลุดอาจารย์สุปะเสยตุยสองยศลูกสาวพา <coughs> ปิดนี่เหอะ เก่ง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  เก่งมาก มาล้างปาก <coughs> มากินน้ำนะเบนะ ระยะนี้ก็จะใช้สลิงก่อนค่ะ จนกว่าจะมีอาการดีขึ้น แต่ว่าเมื่อตอนกลางวันก็เคี้ยวอยู่นะคะ ปกติแม่จะเป็นคนชอบเคี้ยว อ่ะกินน้ำได้เลยนะ น้ำนะ <coughs> หนึ่งสอง กลืน กลืน เก่งมาก <coughs> ปกติจะเป็นคนชอบเคี้ยวค่ะ แต่ถ้าฟื้นไข้ก็จะแบบนี้แหละค่ะ มีอาการที่ว่าไม่อยากไม่อยากอ้าปาก ไม่อยากเคี้ยว ไม่อยากกลืน จริงๆแม่ต้องกินน้ำอย่างน้อยที่สุดวันละสองแก้ว ถ้าเขาปกติเราก็จะให้เขากินได้เยอะ แต่อันนี้หนึ่งสลิงนิดๆเดียวเองนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ต้องต้องใช้หลายหลายครั้งฉีด จริงๆไม่อยากให้แม่ ใช้สลิง อ่ะปะนะ อ่ะถือนะ ฉลาดด้วยค่ะ เอาลิ้นดันไม่ให้เราฉีด <laughs> ถ้าเอาลิ้นดันเราก็จะฉีดไม่เข้า <laughs> เก่ง โอ้ย อุตส่าห์ซ้ำน้อย หลังสุปะ <coughs> เรียบร้อย เดี๋ยวให้พัก สิบห้านาที แล้วก็จะให้กินยาค่ะ ชีวิตประจำวันกับแม่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะใช้เวลาไม่นาน เพราะว่า ใช้ใช้สลิงฉีด <coughs> เสียงเอิบ เลอ เลอ <laughs> กินกระเทียมเพียบเลย เพราะว่าจะจะใส่กระเทียมไปให้แม่ด้วยค่ะ ใส่กระเทียมปั่น ปั่นไปด้วย <laughs> กระเทียมดีสำหรับแม่สำหรับเราด้วยนะคะ เราก็ต้องกินกระเทียมเหมือนกัน ก็ ฝาก ขอกำลังใจด้วยนะคะ ดูแลแม่ค่ะ ลูกสาวอยู่กับแม่ ดูแลแม่ ทำหน้าที่ของลูกไปค่ะ แล้วก็มีความสุข อย่างน้อยที่สุดได้ได้ใช้สิ่งที่เราร่ำเรียนมาเอามาใช้กับแม่ ซึ่งมันไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปตามหลักทฤษฎีที่เราเรียนมาหรอกนะคะ แต่ว่าเราต้องดัดแปลง ดัดแปลงไปตามวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของเรา แล้วก็สิ่งที่เรามี เพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกดูแลแม่ค่ะ เรื่องอาหารการกินก็สำคัญค่ะ เพราะว่า ใช้อาหารเป็นยาให้แม่มาตลอดสี่ปี จากจากเมื่อก่อนแม่ก็ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรง <coughs> ตอนนี้ก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนเมนูอาหาร เปลี่ยนสิ่งที่แม่กินค่ะ ก็ทำให้เขารู้สึกแข็งแรงขึ้น แล้วก็หน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลย นี่ถ้าเขาไม่เป็นไข้นะคะ ถ้าไม่เป็นไข้ก็จะจะไม่มีปัญหา แต่อากาศเปลี่ยนแปลงแม่ก็จะมีอาการอย่างนี้ตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook ให้หนูแดงด้วยนะคะ ศรีบังอรพิลาจันทร์ค่ะ ป้าอรของเด็กๆนะ อุ๊ย เขาไม่ให้ยกชูนิ้ว <laughs> I love you. <laughs>